เอาพี่น้อง คุณแม่ย่างมานี่ไปเบิ่งตู้ลำโพงบ่แม่นตั้งใจว่าสิมาเบิ่ง หมายถึงว่ามาถ่ายตู้ลำโพงเนี่ยยินแต่เขาเจ้าว่าตู้ลำโพงผู้ใดก็ถ่ายผู้ใดก็ถ่ายคุณแม่ก็เลยมาถ่าย
ครับ
ถ่ายแล้วก็มาเห็นนั่นแผนกจอแผนกโอ้คอนไว้ เฮ็ดเวที ร่วมกันแม่นบ่นี่ ทั้งเวทีทั้ง
ทั้งไฟทั้งไฟ
จอทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งไฟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16บ่
อืม ครับ
16
นับยังนี่
16ชีวิต
นับยังนี่
บ่ธรรมดา
ตั้งแถวได้กินข้าวแล้วฮะ
16ชีวิต16ชีวิต
ไอ้หน่วยจะพอสดคำใหญ่หลายวันนับเลยครับ
16ชีวิตเดี๋ยวมื้อรุ่นจะมีแนวดีๆมื้อนี้บ่ทันมีมื้อนี้บ่ทันมี
นับไปหยังซะ
<laughs> เดี๋ยวนับไปก่อนนับไปก่อนประมาณ16ชีวิตมันบ่
ครับ
โอเค เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆโอ้ได้หยังกินกันนี่ ลาบหัวบ่มีสิ แก้วจูซอยจูบ่มีบ่
มี FC ไหมครับ
โอ้แต่เก่าคือว่า FC หลายแท้ FC อำนาจตัวแต่เก่าแหม FC กับอำนาจกับ FC บ้าตุ้ยได้ล่ะแต่เก่าฮะ ไปใช้เบิร์ด FC เจ้า
ก็มีเล็กๆน้อยอยู่แม่ก็มีอยู่ถามแม่เนี่ย
บ่ แต่เก่าเพิ่นสิมีซอยจูเพิ่นก็สิมีแบบว่าค่าหยังก็ค่าน้ำค่าหยังไปจังซี่ตัว
ได้อยู่
ก็หามาตัวบ้าตุ้ยแหมบ่ธรรมดาเด้ล่ะ LED LED หมู่นั่น อ๋อ เนี่ย อันห้าเด็กดาก
ผู้ไหน
พระเอกติพระเอกห้าเด็กดากเนี่ย
แม่เต็ม แม่คุณแม่เอื้อนนั่น
พระเอกห้าเด็กดากตินี่เอาผู้ใดตั้งฉายาให้เราบ่ ฮะ ผู้ใดตั้งฉายาให้เรามาคือสิโพดโพดบอกว่าบักแดง แล้วสิไปเฮ็ดจังไดให้พี่เห็นน้องเฮาเบิ่งเอา
ถามเบิ่งเอาครับผม
โอ้ซ้อมไปนี่ซ้อมจักฉากไปนี่
เต็มคุณแม่ถามนั่น
ฮะ อันซ้อมจักฉากไป ฮะสิไป เฮ็ดจังไดให้เพิ่นเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เขาไม่ได้ซ้อมครับเขาเอาสดเลย
คืออยากเห็นแท้เนาะ ฮะ
เขาไม่ได้ซ้อมครับเขาจับจูดเลยครับ
โอ้โอ
เขาจับจูด
้จับจูดเลยแม่นบ่
ครับ
แม่มึงพระเอกห้าเด็กด่าเขาติ ผู้ใดตั้งฉายาให้เนาะ
เนี่ยชื่ออะไรบ้าไพนี่
ผู้ใดล่ะ
นี่ผู้เสือนี่
อันนี้หยังอ่ะคุณตัวนี่
คุณยัง
คุณสแตก
หันมาหน่อย
คุณฮอแม่คุณฮอสิครับ
คุณสแตกสแตกแล้วห้อยอีกต่างหาก
แม่ชื่ออะไรว่าแจกน้ำนั่น ทั้งผัวทั้งเมียนั่น
อันผัวกับคุณสแตกเมียกับคุณสแตก บัดนี้คันได้ยินว่าของฟรีเด้อว้ายเรียนหันก้อนหมู่พุ่นแล้ว อันเลี้ยงซื้อนี่บ่ปรากฏ
แมน
อยู่ในหูพุ่น
มันเป็นจังซี่แม่คันซื้อปุ๊บ คันเพิ่นมาแจกพวกเฮาเสียเปรียบดีกว่านี่
โอ้ย
เฮาถ่ากินของแจกดีกว่า
โอ้ยฮะแท้เจ้า
ซื้อปุ๊บแจกปั๊บนะ
ฮะ คันบ่มีผู้มาแจกเจ้าของอยากเลยสิบ่ได้กิน
โอ้ยปล่อยให้ดินเฝ้าอยู่ซั่นแหละ
โอ้ยเงินหลาย
อยากน้ำไปได้ก็จะได้อดเอาตัว
อยากไปได้ก็เล่นลิ้นระบวบ
แม่นครับ
โอ้ย จักมาหาไปหยังเงินก็ได้
ไผกันนี่
โอ้พ่อบอกหม้อ
ไผกันนี่
อันนี้ก็คุณด้วยกัน
คุณหยัง
คุณสแตกคือกัน
มาสู่คุณนาครับ
ผู้ใดคุณหลายก็มัวเอา
นี่มาสู่คุณนี่นะคุณหน่วยครับ
อันคุณหน่วยนี่คุณหน่วยนี่แต่สแตกหลายก็มัว
นี่ นั่นอันนั้นก็ไอเอสนะหัวหน้าหัวหน้า
อย่าว่าต่อพาแม่เว้าไปทั่วหลายมื้อนี้วันพระ
เอาวันพระอย่างนี้
มีมาใหม่อยู่
มื้อนี้แม่บ่ได้เกมื้อนี้แม่ใส่แต่ชุดขาวสวดอันแล้วไหว้พระซื่อ
คือเดี๋ยวขึ้นอยู่บัด
สุเทียแม่สิเก
มีมาใหม่มีมาใหม่อีกสองสามคน มีมาใหม่อีกสองสามคน
บ่
ครับ
บ่อยบ่
ผู้ใหม่ครับ
เอาแซ่บมันคือมิดบีซีซ่อนเนี่ยคือบ่ปากบ่ตีบ่ได้ยินผู้ใดว่าจังได
ไปตามเลยแม่เขาเสียงไหม
แต่แม่ก็กินข้าวง่ายเดี๋ยวนี้ แล้วก็มานี่แม่แม่ก็มาจะกินข้าวง่ายแม่เอาไปแม่ไปกินน้ำมูแม่
ย่างไปเบิ่งข้างหลังนะเอา
เบิ่งข้างหลังเขาโสกันสิ
พอไปเบิ่งเขาเว้าพื้นแม่
เขาเว้าเพื่อนข่อยสิโอ้ยผู้ใดที่กล้าเว้าเพื่อนแม่แม่วะฮะ
เอานานมึงเนี่ยมึงในห้องน้ำหลังนะโคกโคก
ผู้ใดเว้าเพื่อนข่อยนี่ป่วยเด้
ป่วยเลยดิไม่นุ่ยบอก
เออใครเว้าเพื่อนข่อยบ่ได้เด้นี่ป่วยเด้เออ
โอ้ไปเบิ่งลูกๆเบิ่งเล็กน้อยก็ได้เอา
โอ้ ข่อยบ่รู้จักว่าทางนี้มีอีหยัง
เอา
โอ้ว่าสันเถาะ
ลูกๆตัวเนี่ย
นี่มันเลี้ยงไอ้ไห้คือพระเถอะเลี้ยงไอ้ไห้คือพระบ่เป็นพระสวัสดีครับลูกๆทุกคนสวัสดีครับลูกๆทุกคนนะ
ส่วนครู่มันสอนอยู่พุ่น
เออผู้ใด
ครู่หยังล่ะ
ผู้หยังผู้หยัง
ครู่หยังครู่อะไร
ผู้ต้อง
ปะยางไว้พุ่น
ผู้มาใหม่บ่
บ่สิใหม่จังไดก็ใหม่บ่ใหม่หรอ
จักแล้ว
แม่
บ่ค่อยเห็นแล้ว
นั่งแต่ในรถพระเนาะ
โอ้ทีมงานครู่บีข่อยหุ่นจักจักครู่บี
อันนี้เรื่องของครูจักอยู่บ่ไผซั่นนี่
อันนี้ครู่นุ้ย
ครู่นุ้ย
เอาได้ยัง
แม่ แม่นางเอกหาแดกดากแค่นี้แม่
เรียกดากบ่
นางเอกหาแดกดากแค่นี้
อันแรกเนี่ย
แม่น
ตำบักหุ่งมากเลยไปปูน
นางเอกหาแดกดากแค่นี้
ไปนำเอารถน้ำโพเขาหลักไปนำเอารถของเขาในนี้เขาอยู่คนละคณะ
ไปเบิ่งลูกสาวใหญ่นะไปพุ่นพุ่นลูกสามตอนนั้น
เพิ่น
พุ่น
โอ้มาปวดให้พ่อย้อนถือจังหวะบ่
ต้องถามผู้เขาอยู่ร่วมกันตัวพุ่นพุ่นลูกสาวเพิ่นไหวเพิ่น
สาวใหญ่ข่อยเห็นข่อยอยู่
อย่าบอกพื้นมันบาป
โทษเลยเนาะ
อย่าบอกพื้นลูกสาวเจ้าของมันบาป
แล้ว
คือเห็นนั่นนี่แม่คือเห็นแตะกอนนั่นแม่ว่าซ้อมโยนทางบ่แตะกอนน่ะอยู่บ้านแม่น่ะแม่แตะกอนแม่
แม่น
รถมากอีจังได๋แล่นบ่
รถมากับกล้วยมากับแล่นไปแอบอยู่ข้างๆ
ครับ แตะกอนคู่หยังน่ะที่เพิ่นขายลอตเตอรี่บ่แม่ว่าน่ะ ซื้อหยังเพิ่นซื้อหยังนะ
เดี๋ยว
ผมจื้อบ่ได้ล่ะ
คู่หยังล่ะ คู่
ที่เราขายลอตเตอรี่น่ะแม่
คู่คิดคู่คิด
เออแล้วยังมาหาแม่บ่คุมื้อนี้
บ่แม่บ่ได้โทรหาเล่า
บ่ถือจักเทื่อเนาะ
เออบ่ถือเที่ยก็เลยบ่โทรหา บ่ทันได้ตรวจอยู่ลอตเตอรี่กันนะ อันนี้ก็ซื้อเยอะประมาณ1,000 2,000
พวนเอาอีกแล้วมีแต่ว่าสิเศร้าเรื่อยๆ
ว่าสิเศร้าอยู่เศร้าบ่ บ่เศร้าคือเก่าล่ะฮะเทียมันรวยถือ
ครับ
ตรวจก้อนกะถือสามตัวเด้
ครับเอาพี่น้องให้เบิ่งแวบๆซ้ำนี้เด้อครับแดนเซอร์ก็ซ้ำนี้ละ
เอาแบบซ้ำนี่ล่ะ เอาหลายบ่ได้เอาพ่อเสียได้ได้
นั่น มาแล้วไผนั่น
มาแล้วมาแล้ว ทุกตา ทุกตา กำลังทางไข่เจ้าของมื้อเช้ากินข้าวก็เอามาอ้างแม่
เว้าพื้นอีก
ว่าพื้นลูก เนาะมื้อเช้ากินข้าวก็เอามาอ้างแม่นี่อยากให้แม่เห็นบัดนี้เพิ่นสะออนสะออนเจ้าของเทิงสิฮ้องสิไห้สะออนหยังสะออนสะออนแบบว่าบทบาทเล่นสะออนสะออนดนตรีแล้วก็สะออนเสียงเจ้าของร้องเพลง
แม่เว้าพื้นบอดติ พ่อเบิ่งนะพ่อ
พ่อใหญ่การเอ้ยเจ้า
แล้วบอดแล้วคือพ่อเนาะลอง
อย่าปะใจขาดเนาะ
ซ่อนแล้วกาย
เออสะออนนะสะออนเสียงเจ้าของแห้ง ว่าเจ้าของร้องม่วน เออ
ไอ้หน่วยแต่ภาษายังเจ้าขนาดบอดแล้วยังเว้าพื้น เว้าพื้นซึ่งหน้าซึ่งหน้า
นะบ้าง เว้าเพื่อนเด้อ
เนี่ยบ่ เว้าพื้นบ่
มื้อเช้ากินข้าวแม่นบ่
มาเว้าพื้นบอด
มื้อเช้ากินข้าว
แต่ว่าบ้านทอดอันทอดปลาคอแซ่บๆแม่นนัวนัวพอดีแม่
นัวนัวสิ นัวคักโพดสิ
แม่นครับ
นับภาษาบอดแล้วยังเว้าพื้นซึ่งหน้าแล้วที่
วางเลยก่อนวางเลยบอดวางเลย
บ่เว้าพื้นหยังมื้อเช้ากินข้าวกับแม่บัดนี้แม่ก็เลยเว้าพื้นซะดอกเพิ่นก็เอามาอ้างแม่ เพลงใหม่สื่อเก่าเออ
โอ้ซื้อเก่าเพิ่นสิปล่อยมื้ออื่นอีกว่า
เออเพิ่นสิปล่อยมื้ออื่นเพิ่นเลยเอามาอ้างแม่ว่า ร้องก็ม่วนเสียงก็ดี เล่นดนตรีก็ม่วนแล้วอันเล่นนั่นหยังเกาะเขาเล่นหยังเกาะ
มิวสิก MV
มิวสิก MV ก็เล่นดีไปนะบัดนี้ก็สะออนเสียงเจ้าของสะออนเสียงเจ้าของ
เพิ่นว่าเพิ่นรอที่สุดในวง
เออมาเจ้าของรอเรา
เจ้าสองคนนะ
เออมาเจ้าของรอแล้วก็สะออนเสียงเจ้าของว่าเจ้าของร้องเพลง
รออีหลีบ่บัดเนี่ยในความคิดแม่
ก้อยบ่ฮู้
ม่วน
ว่ารออีหลีบ่
เด้อก้อยถือกล้องเด้อ
รออีหลีบ่ในความคิดแม่ลูกชายแม่รอ
แม่รับผิดชอบเจ้าสองคนนะ
เออ
อีหลีบ่
บัดนี้ว่าให้แม่ได้บัดนี้
เว้าพื้นไทยก็ได้อย่าเว้าพื้นบอด
อันแม่ยายภาพแล้วก็สิดีใจอยู่ตัวได้ลูกชายแบบว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์
เออ
เออเพิ่นว่าแม่ก็ดีใจตัวได้ลูกชายเป็นซุปเปอร์สตาร์
ไอ้หน่อยเจ้าแล้วแต่เจ้าเด้อแม่คุมเจ้าได้ขอยบ่ฮู้เด้อ
แม่เราพาเว้าเนาะก็เว้าเราตัว
ข่อยถือกล้องซื้อเด้อ ข่อยบ่เกี่ยวข่อยถือกล้องเด้อ
อันนี้บ่ได้เว้าพื้น
บ่ได้เว้าเพื่อน
อันนี้บ่ได้เว้าพื้นเว้าเรื่องจริง
ความจริง
พูดพื้นเหรอ
เออ
เรื่องจริง
ไม่ได้พูดพื้นค่ะพูดเรื่อง
แต่ว่าคันเว้าค่อยๆเขาเว้าบ่พื้นคนที่แม่ เขาต้องเว้าแห้งๆคันเว้าค่อยๆหัวแห้งๆแล้วเว้าพื้นคน
โอ้ยก็ซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละปิดคลิปซะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะไปพุ่น
อย่าลืมนะ16คนน่ะ
16 คนโอเค
ยิ้มเลยได้เข่าแถวเลยบ่
อ๋ออย่าพาขอแถว
ไม่ได้เข้าแถวนี่
ตอนนี้ยังไม่ทันได้พร้อมเพรียง
เอาสมมติว่าเข่าแถวนี่ลูกไส้ไงแม่สิมาเข่าน้ำมูบ่
เข้าแล้วเขาแม่นับอยู่เนาะ
นับอยู่ นับหล่อนใจอยู่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวคุณแม่จะไป
นี่เจ้าจักสโลแกนบ่เอา
ไปตีเล็กน้อยก่อน
สโลแกนแม่วางไหนเอา
สโลแกนแม่อะไร
พี่คลิปวางไหนเอา
เอียงก่อนเนาะ
เอาแม่เขาบอกได้นี่ให้
โคตรเอียงก่อนเนาะ
เอาบ่ได้น้ำหมูนี่
บ่ได้อีกละ
เอานะแม่เอาเลยโพดโพโม
บักแตง
จวดจาดฟาดบึ้มพันนะเอามาโลด
เอามาโลดค่ะ ไปก่อนค่ะพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอาแล้วกลับไป